ครับ
ผมนายสรันเทสาลิน
ผมนายณัฐวุฒิ ช่างยาครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการชื่อ รถไถพรวนดินขนาดเล็กครับ ดูวิธีการใช้งานเลยนะครับ หนึ่ง เปิดสวิตช์ครับ แล้วก็สตาร์ทเลยครับ วิธีการใช้งานจริงนะครับ วัตถุประสงค์ในการทำนะครับ ใช้ใน เกษตรกรรมขนาดเล็กครับ เช่น ทำร่องอ้อยร่องมันนะครับ ไถกบพรวนดินครับ ใส่ปุ๋ย ไถกบหญ้าครับ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ